พ่อแม่พี่น้อง พรแสวง คุณแม่พรแสวงสร้างเองได้ สิพามาเฮ็ดงานมื้อนี้ งานสวน <laughs> อันเฮ็ดหยังแหน่ เดี๋ยวตามมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่จอบ อันนี้ถุงมือ พี่น้องเอ้ย อันนี้ปลูกพริกไทย ปลูกพริกไทยให้มันขึ้นต้นหมากสะตอ ปลูกให้มันขึ้นต้นหมากสะตอเพื่อจะได้เก็บเกี่ยวกินง่ายๆ งานสวนก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อใดว่างๆก็เฮ็ด มื้อใดบ่ว่างไปหม่องหั้นหม่องนี้ก็ เฮาก็จั่งปล่อยมืองานเฮาเอง อย่าไปเคร่งครัดมันมาก บางครั้งเฮาก็เฮ็ดส่ำที่เฮาไหว พอดีหว่างหั้นลุงชาญมา เพิ่นมาเฮ็ด มาเลี้ยงหมาให้ มื้ออื่นเอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดงานซอย จ้างเพิ่นหั้นนะ คนศรีสะเกษ ญาติพี่น้องนำกันนี่ล่ะ งานของแม่ มีจอบ ถุงมือ ใส่ให้เรียบร้อย หมวกกันแดดเนาะ เสื้อแขนยาว ก็เฮาก็ต้องใส่ เพราะว่าแดดมันแจ่ม อันนี้ปลูกเนาะพี่น้อง เห็นบ่คะนี่กล้วย กล้วยที่ปลูกนั่น กล้วยนี่เอามาจากอุบล อันมาปลูกภาคใต้ ตอนเอามาน่ะกล้วยพันธุ์ดี แต่มาปลูกก็บ่ฮู้คือกัน มันกลายพันธุ์แนวใด บ่เป็นตามิด ยังว่า มิดเต็ม ก็ลดนาย อันนี้ถากหญ้า เพราะว่าถากจักหน่อยๆ เพราะว่าฝนมันตกแล้ว ให้มัน ดินมันชื้น ดินมันชุ่มชื้น เวลาหดน้ำ มันสิได้เห็นฮากมันแหน่ หญ้ามันหลายโพด เวลาหดน้ำ ฮากหญ้านี่มันกินน้ำเบิด น้ำแห้ง หน้าแล้งแล้วเนาะ เข้าหน้าแล้งแล้ว แห้ง น้ำน้อยอยู่ อันนี้เขาว่าต้น อันนี้ต้นผักกูด เบิ่งติล่ะ ความที่ว่ามันแห้งมันแล้ง ผักกูดก็แห้ง เห็นบ่ คือสิตายแล้ว ถากหญ้ามันแหน่จักหน่อย พี่น้องเอ้ย คนเฮ็ดสวนเนาะ บ่แม่นเฮ็ดงานในออฟฟิศ ว่าเวลานั้นเวลานี้ เฮาอยากมาเฮ็ด เฮาพร้อมมื้อใดเฮาก็ลงมือโลด ถ้าเป็นเวลา ถ้าเป็นเวลา คือเฮ็ดงานบริษัทนี่บ่ได้กินได้พี่น้อง เพราะหยัง เพราะเฮาคิดว่า เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมื้อใดลงมือเฮ็ดโลด คันจะเฮ็ดนั่น และผลลัพธ์มันก็จะได้ตามงานที่เฮาเฮ็ดหั่นล่ะ อันนี้อยู่นี่หั่นเนาะ ปลูกไม้แดงเด้อ ในสวน 30 ไร่เนี่ย ปลูกไม้แดง 800 ต้น ปลูกไม้มะค่า ไม้มะค่านี่คือ ทางอีสานเฮาเขาจะเอิ้นว่า ไม้เนื้อแข็งนะ เขาจะเอิ้นอีหยังละเหอะ กะทางพี้เพิ่นเอิ้นไม้มะค่า ไม้มะค่า โอ้ หลุมพอ ทางภาคใต้เฮานี่แหละเอิ้นว่าหลุมพอ แต่ว่าทางภาคอีสานเอิ้นว่าไม้มะค่า น่าจะเป็นไม้อันเดียวกันค่ะ 200 ต้น แม่ปลูกอัน ไม้สัก ไม้สัก 111 ต้น ใหญ่ๆ แหละเนาะ อีกอยู่ที่หนึ่ง มื้อใดสิพาไปถ่ายเบิ่ง ให้เบิ่งเนาะ แล้วก็ปลูกไม้พะยูง ตอนนั้นปลูกไม้พะยูง เขาบ่ทันได้ประกาศว่าให้ปลูกไม้เนาะ ก็ปลูกมา 5 ปีเลยเด้ ไม้พะยูงหั่น 11 ต้น งามงามพี่น้องเอ้ย เออ ตอนนั้นนั่นบ่มีไผดอกกล้าปลูกไม้พะยูง เพราะว่าก็ย้านว่าผิดกฎหมายเนาะ อัน คุณแม่ลูกสี่พรแสวงสร้างเองได้นั่น กล้าที่จะเฮ็ด กล้าที่จะปลูก คิดว่าบ่เป็นหยังดอก คันเขาบ่ให้ปลูกก็คือแค่เขามาตัด เฮาก็บอกว่าเฮาบ่ฮู้เนาะ ก็ลองปลูกไป บัดทุกมื้อพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ก็แพง บัดนี้แพงเนาะ สิซื้อมาปลูก คนก็ปลูกหลายเด้ แต่ของแม่น่ะปลูกไปก่อนหน้านั้นน่ะนะ คือแม่ปลูกได้มา 5 ปีแล้ว ต้นไม้งามงาม คือคันบ่ปลูกตอนนั้นเนาะ เฮามาปลูกตอนนี้มันก็สาย เว้าง่ายๆ เนาะ แม่ก็ภูมิใจเด้ มีความสุข มีความสุขหลายยังวะ ได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮามัก คันว่าเฮามัก แล้วเฮาเฮ็ดมันสิบ่เมื่อยอย่างนี้ค่ะขุดลกจอบนี่ขุดลงไปโลด ขุดลงไป เฮ็ดลงไป มันบ่เมื่อยเด้ พอเฮารู้สึกว่าเฮาเมื่อยเมื่อยกายเฮามานั่งนั่งนั่ง แป๊บหนึ่งมันก็มีแฮงโล่งไปมันบ่คือ เมื่อยใจเด้เมื่อยกายนะ เพราะเฮาเป็นอิสระ ถ้าเป็นอิสรภาพในชีวิตเฮาเฮาบ่ต้องให้ไผมา บังกะกำกับ ควบคุมชีวิตเฮา บางคนว่าแม่นแล้วเจ้ามีสวนบ่แม่นค่ะคนมีสวนเพิ่นก็บ่เฮ็ดเด้ คนมีสวนเพิ่นก็บ่เฮ็ดเพิ่นสิว่า อัน ถ้าเวลาถ้าช่วงจังหวะ ให้มีเงินก่อนจังสิไปเฮ็ด ว่าง ช่วงนั้นช่วงนี้ก่อนจังสิไปเฮ็ดก็เลยบ่เฮ็ดอันบ่ได้เว้าไผเด้อเด้พี่น้อง เว้าญาติพี่น้องนี่ ของคุณแม่พร แสวงสร้างเองได้นี่ล่ะบ่เว้าผู้ใดดอก อัน แม่เพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นแบ่งที่ดินให้ แม่ เพิ่นแบ่งให้ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้เพิ่น ถ้ามื้อนั่นก็จังสิเฮ็ดถ้ามื้อนี้ก็จังสิเฮ็ด เอาเวลาที่เพิ่นถ้าเบิดไปซื่อๆพี่น้องเอ้ย บัดทุกมื้อนี่อายุเพิ่นมากขึ้นเพิ่นเฒ่าผ่านมา20 ปี ของเพิ่นยังเป็นดินว่างเปล่าเด้ ความที่เพิ่นสิท่าให้พร้อม คนเฮามันบ่พร้อมดอก ให้จำไว้ว่ามันบ่พร้อม คันสิเฮ็ดหยังหั่นเฮ็ดโลด การพร้อม ท่านั่นมันบ่มี ท่าให้พร้อม แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดโลดนั่นคือเฮาพร้อมเฮ็ดแล้วมันประสบความสำเร็จ ในผลงานของเฮา ประสบความสำเร็จอย่าเข้าใจว่า เฮาต้องร่ำรวย มีเงินหลายๆและก็เบิ่งที่เขากดไลค์กดแชร์ใน Facebook นั่น แต่งตัวดีๆหรูๆงามๆนั่น เขาประสบความสำเร็จบ่แม่นเขาจ้างมาหรือว่าเขาเช่ามา คนบางคนก็ไปเช่ามามีเงินอยู่15 บาท เหลือค่าเช่าสุดแล้วไปถ่ายวิว ในบัญชีน่ะเหลือ15 บาท แล้วก็ลงอวด ว่าเจ้าของร่ำเจ้าของรวยอย่าไปเชื่อ และเฮาคิดว่าเฮาน่ะจะเป็นคนในจุดนั้นและสิเอาเงินมาจ้างเฮ็ดอย่าฝันแม่ว่ามันบ่มี มีแต่เขาแสดง คันเฮ็ดจังซี่เฮ็ดแล้วมันได้งานเฮา นี่คือของจริงแม่เฮ็ดจังซี่เด้ แม่พ่อน แม่ พรแสวงสร้างเองได้เฮ็ดจั่งซี้ อยากเฮ็ดเฮ็ดโลด บ่ได้แคร์สายตาผู้ใด เพราะหยัง ความพอดีของเฮา ความเป็นตัวตนของเฮา เฮาตามคนอื่นได้บ่เหิงดอก สักมื้อหนึ่งเฮาเบิดเงินล่ะ คนอื่นเขาก็บ่ได้มานินทา มาสรรเสริญเฮาดอก บ่ได้มาปลื้มปิติในตัวตนเฮาดอก คันเฮาเบิดผลประโยชน์นะ เฮาเฮ็ดจั่งซี้ เฮามีผลประโยชน์ในชีวิตเฮา แล้วก็แบ่งปันออกไป มันได้ประโยชน์ดีกว่า อันนี้มันแล้วแต่ความคิดเนาะ คิดไผคิดมัน ดีไผดีมันเด้พี่น้อง นี่คือมื้อนี้แม่พามาเฮ็ดงาน เฮ็ดอีหลีเด้อ มันเมื่อยนะ เมื่อยก็เซาตั๋วงานเจ้าของ งานเจ้าของเมื่อยก็เซา สิพาเบิ่งจั่งซี้ละบัดนี้ จับกล้องมาเลยเด้บัดนี้ อันนี้มะ ต้นใบผักกูด บ้านนี้ผักกูดนี่กินดิบก็ได้เด้ ยอดมันกินกับตำส้มตำ เคยกินอยู่ แต่ว่าอันนี้มันเบิดแล้ว มันแห้ง มันแล้ง มันได้ส่ำนี่ ก็เลยวันนี้มื้อนี้ขอถากหญ้าส่ำนี่ก่อน ส่ำนี่ละ ถากหญ้าบริเวณนี้แล้ว ก็สิพอ ก็สิได้เมือ เพราะว่าจะฝนมันตกแล้วจะให้ใบมะกรูด ให้ยอดมะกรูดมันแตกขึ้นมา เพื่อจะได้เก็บกินตำกุ้งส้มตำเนาะ คันมีคลิปดีๆ คือว่า อันนี้ผักตำลึง ผักตำลึงนี่ก็ดีเด้พี่น้อง กิน ผักตำลึง กินอันนั้นนะ น้ำพริก ปลูกมะนาวเด้ข้างล่างนะ ต้นมะนาว บ่ต้องเฮ็ดห่าง ห่างหลาย มะฮุ่ง บางทีละมะฮุ่งก็ได้ ปลูกเอา บ่ต้องทฤษฎีอิหยังมากมาย คันอยากเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดโลด นี่ ปลูกทุเรียนใกล้โอ่งน้ำนะ แตกขึ้นมาแล้ว เอา เดี๋ยวจั่งสิให้เบิ่งใหม่เนาะ พี่น้อง อ้าว มันปิดบ่ได้ติพี่น้อง ปิดบ่ได้สิไปไสละบัด